โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7บาปอย่างเช่นเคยครับก็สำหรับคลิปนี้ครับจะเป็นคลิป Update ข้อมูล PatchNote ล่าสุดที่จะ Update เข้าตัวเกมในวันพรุ่งนี้นะครับก็แน่นอนว่า Update วันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรม collabo จาก Tower of God rerun นะเพื่อนๆโดยในวันพรุ่งนี้นะครับตัวเกมจะมีการปิดเซิร์ฟตั้งแต่เวลาบ่ายโมงไปจนถึง3โมงเวลาบ้านเรานะครับระยะเวลารวมทั้งหมด2ชั่วโมงด้วยกันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืม logout ออกเกมเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จก่อนช่วงเวลาบ่ายโมงเพื่อป้องกันข้อมูลด้วยนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดเตือนตั้งแต่ต้นคลิปเลย ใครที่ดองของกิจกรรม collabo มาไว้ตั้งแต่คราวก่อนนะเพื่อนๆรีบไปอัปเกรดตัวละครกันให้เสร็จด้วยนะครับเพราะหลังจากปิดปรับปรุงเซิร์ฟ Update เนี่ยของที่เพื่อนๆดองไว้มันจะหายนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับก็เตือนเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาดูข้อมูล PatchNote ของรอบนี้เลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับก็หลักๆเลยนะครับอย่างแรกอัศวินคนใหม่ครับจะมีอัศวินคนใหม่เข้ามาถึง2ตัวนะครับโหอันนี้คือเขาทำโมเดลอันใหญ่ให้เราดูแบบ ชัดๆมากๆเลยนะจะบอกว่าโมเดลโคตรสวยนะครับ Tower of God คือทีมงานเขาปั้นดีมากอ่ะทั้ง2ตัวเลยนะก็ตัวละครแรกที่มานะครับจิตวิญญาณเสรีอูแลกมาซิโนนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นเผ่ามนุษย์สีฟ้าเพื่อนๆส่วนตัวที่2ครับเจ้าหญิงเพลิงแดงยอนอีฮวานะครับสำหรับน้องยอนเนี่ยก็จะเป็นเผ่ามนุษย์เช่นเดียวกันแต่จะเป็นตัวละครสีแดงครับแล้วก็ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู line up ของตู้ที่มานะครับสำหรับตู้ collabo นะ line up เนี่ยก็จะเป็นตามนี้เพื่อนๆจะมีตัวละครจาก Tower of God นะครับทั้งหมด5ตัวตัวเก่า3ตัวแล้วก็ตัวใหม่2ตัวนะครับแน่นอนว่าตัวละครใหม่นะครับก็จะเพิ่มอัตราออกด้วยนะส่วนตัวละครเก่า3ตัวที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆต้องไปสุ่มลุ้นจากในตู้เองนะครับเท่ากับตัวละคร SSR ตัวอื่นๆนะ ในส่วนของ line up ตู้ collabo ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ถัดมา สำหรับความสามารถตัวละครนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันก่อนเลยแล้วกันก็เดี๋ยวผมให้ดูท่าไม้ตายก่อน โอเคเดี๋ยวผมขอปิดเสียงนะไม่รู้ว่ามันจะโดนลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่า <laughs> เอาชัวร์ไว้ก่อน นี่ครับอันนี้ก็อูแลกมาซิโนนะครับ เอาจริงคือมันทำดีเพื่อนๆตัวละครสวยมากนะอันนี้สวยจริงไม่ได้อวยนะคือมันสวยจริงครับพอถ้าไม่สวยเนี่ยผมก็บอกไม่สวยนะแบบ art เนี่ยเอาจริงผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่พอดูโมเดลในเกมแล้วเนี่ยผมชอบนะผมโอเค ก็สำหรับอูแลกมาซิโนนะครับความสามารถเอกลักษณ์ สามารถเพิ่ม stat ทั้งหมดของตนเองได้ 5%ต่อผู้พ้องที่เข้าร่วมต่อสู้ 1 คนนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าดีเพื่อนๆ หมายความว่าอูแลกเนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่แจมไปได้กับทุก comp เลยนะครับ และเมื่อเริ่มต่อสู้อูแลกจะทำการมอบยั่วยุให้กับตนเองเป็นเวลา 1 turn ครับ แล้วก็จะมอบพลังแห่งชีวิตให้กับตนเองนะครับ พร้อมกับมอบเอฟเฟกต์เขตแดนน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้กับอัศวินพวกพ้องทั้งหมดเป็นเวลา 2 turn ครับ ในส่วนของความสามารถพลังผู้พิชิตนะครับ จะช่วยเพิ่มความสามารถด้านโจมตี 30%แล้วก็ damage จากการใช้ skill โจมตีเดี่ยวอีก 30%ครับ ส่วนเขตแดนน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ อูแลกจะทำการสร้างม่านป้องกัน 300%จากพลังโจมตีของตนเองเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับ แล้วก็จะลด damage ที่ได้รับลง 80%ครับ และเมื่อเริ่ม turn พวกพ้อง อูแลกเขาจะทำการลด damage ที่ตนเองได้รับลง 20%ต่อเอฟเฟกต์เขตแดนน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่หายไป 1 อัน เป็นเวลา 2 turn สามารถทับซ้อนได้ทั้งหมด 4 ครั้งนะเพื่อนๆ และหากตนเองรอดชีวิตโดยพลังชีวิตเหลือต่ำกว่า 50%อูแลกจะทำการปลดเอฟเฟกต์ debuff ที่ติดบนตัวเองออก พร้อมกับฟื้นฟูพลังชีวิตจนเต็ม และมอบเอฟเฟกต์อมตะให้กับตนเองเป็นเวลา 1 turn รวมไปถึงมอบ buff ผู้ปกครองหอคอยเป็นเวลา 2 turn โดยการมอบผู้ปกครองหอคอยเนี่ยจะเกิดได้เพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับเอฟเฟกต์อมตะเนี่ยก็คือจากการ damage ทุกอย่าง ส่วนผู้ปกครองหอคอยนะครับจะเพิ่ม damage ที่สร้างจากการโจมตีเดี่ยว 100%แล้วก็เพิ่มอัตราคริอีก 50%ครับสำหรับเอกลักษณ์ของอูแลกเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างครบเครื่องนะ มีทั้งเสริมความสามารถด้านโจมตี support พวกพ้องนะครับยั่วยุ ลด damage ที่ได้รับ และที่เด็ดที่สุดเลยเนี่ยก็คือมีกันตายด้วยเพื่อนๆ ส่วน skill ใช้งานนะครับ ทั้ง 2 skill ของอูแลกเนี่ยจะเป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวหมดเลยครับสำหรับ skill แรกนะครับจะสามารถสร้าง damage 500%ของพลังโจมตีให้กับศัตรู1ราย พร้อมกับเอฟเฟกต์ฝ่าเวหานะครับ โดยเอฟเฟกต์ฝ่าเวหาก็คือเมื่อใช้ skill จะเพิ่มพลังโจมตีของตนเองอีก 50%พร้อมกับเพิ่ม damage cri เป็น 2 เท่าครับ ส่วนท่าที่ 2 ครับอูแลกจะทำการลดความสามารถด้านป้องกันของศัตรูก่อนนะครับ1ราย และจากนั้นก็จะสร้าง damage 300%ของพลังโจมตีที่มีเอฟเฟกต์ระเบิดรุนแรงนะครับ ความสามารถระเบิดรุนแรงก็คือจะช่วยเพิ่ม damage cri เป็น 2 เท่า และถ้าโจมตีศัตรูที่ติดเอฟเฟกต์ debuff damage ที่สร้างจะบวกเข้าไปอีก 50%ด้วยครับ ส่วนท่าไม้ตายหมัดกอก้อนนะครับอูแลกจะทำการมอบ buff เพิ่ม stat ทั้งหมด 30%ให้กับตนเองเป็นเวลา 2 turn ครับ แล้วก็จะมอบเอฟเฟกต์เขตแดนน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้แก่อัศวินพวกพ้องเป็นเวลา 2 turn นะครับ ก็สำหรับเขตแดนน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็คือเหมือนกับเอกลักษณ์เลยนะ และหลังจากนั้นก็จะสร้าง damage 525%ของพลังโจมตีให้กับศัตรูทั้งหมดครับสำหรับไม้ตายของอูแลกจะส่งผลแค่ 2 อย่างเพื่อนๆ 1 ก็คือพลังโจมตีนะครับกับ 2 เพิ่ม buff stat ทั้งหมดที่ได้รับนะครับ โดยพลังโจมตีเริ่มต้นที่ 350%แล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่ 525%ครับ ส่วน stat ทั้งหมดที่ได้รับนะครับก็จะเพิ่มขึ้นเลเวลละ 5%นะ เริ่มต้นที่ 5%แล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่ 30%นะครับ ก็ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าอูแลกเนี่ยเป็นตัวที่ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องปลดท่าไม้ตายเยอะก็เก่งแล้วนะ ส่วนตัวที่ 2 ครับ เจ้าหญิงเพลิงแดงยอนอีฮวานะครับ อ่ะก็เดี๋ยวดูท่าไม้ตายกันก่อน นี่นะครับน้องยอนนะ โหดูร่ายรำนะครับร่ายรำ สวยมากสวยมาก ประมาณนี้นะครับนี่เอาจริงมันเหมือนกับเกม Tower of God New World อ่ะน้องยอนตัวนี้นะสำหรับน้องยอนนะครับจะเป็นตัวละครเผ่ามนุษย์สีแดงนะเพื่อนๆเอกลักษณ์ผู้ใช้เพลิงสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของตนเอง 5% ต่ออัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ที่เข้าร่วมต่อสู้1คนนะครับและเมื่อเริ่มต่อสู้น้องยอนจะทำการมอบโล่ลุกโชนให้กับตนเองความสามารถของมันก็คือจะทำให้พลังชีวิตของตนเองเนี่ยไม่ลดลงต่ำกว่า1พร้อมกับสะท้อน damage ที่ได้รับ 50% โดยโล่ลุกโชนนี้นะครับจะสามารถรับ damage จากการใช้ skill ศัตรูได้ทั้งหมด4ครั้งหลังจากนั้นก็จะถูกถอนออกนะครับอีกทั้งเมื่อจบ turn ศัตรูและเริ่ม turn พวกพ้องนะครับน้องยอนจะทำการมอบเปลวเพลิงแห่งตระกูล1อันให้แก่พวกพ้องทั้งหมดในสนามรบซึ่งจะสามารถทับซ้อนได้ทั้งหมด2ครั้งความสามารถเปลวเพลิงแห่งตระกูลก็คือเมื่อจบ turn พวกพ้องนะครับจะลดพลังชีวิตของเป้าหมาย 5% จากพลังชีวิตที่เหลือนะพูดถึงตรงนี้นะครับหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะคือมอบให้พวกพ้องแล้วก็ลดเลือดพวกพ้องเมื่อจบ turn อันนี้มันส่งผลเสียหรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าใช่ครับมันส่งผลเสียเพื่อนๆแต่ไอ้ความสามารถเปลวเพลิงแห่งตระกูลนี้เนี่ยถ้าเราทำตามเงื่อนไขนะครับมันจะสามารถถอนออกได้นะโดยเงื่อนไขที่ว่าก็คือหลังจากที่น้องยอนใช้ skill นะครับก็จะทำการถอนเปลวเพลิงแห่งตระกูลทั้งหมดแล้วก็จะเพิ่ม damage ที่ตนเองสร้างกับ damage critical 10% ต่อเปลวเพลิงแห่งตระกูลที่ถูกถอนออก1อันนะครับสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 240% ครับส่วน skill ใช้งานครับ skill ของน้องยอนเนี่ยจะเป็น skill ประเภทโจมตีทั้ง2ท่าเลยท่าแรกเนี่ยจะเป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับโดยมีเอฟเฟกต์เปลวไฟที่จะช่วยเพิ่มอัตราคีเป็น2เท่าอัตราเจาะเกราะ2เท่าแล้วก็เพิ่ม damage ที่สร้าง 30% ต่อเอฟเฟกต์เผาไหม้ที่ติดบนตัวเป้าหมาย1อันครับส่วนท่าที่2จะเป็น skill โจมตีหมู่นะครับที่มีเอฟเฟกต์เปลวเพลิงเมื่อใช้ skill นะครับจะสามารถสร้าง damage เพิ่มขึ้น 1.5% และเพิ่มอัตราคี 2% ต่อพลังชีวิตที่ลดลง 1% ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายท่าไม้ตาย Raging Fire นะครับสร้าง damage 400% ของพลังโจมตีให้กับศัตรูทั้งหมดพร้อมทั้งมอบเอฟเฟกต์เผาไหม้อีก7อันให้กับศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา 4 turn ด้วยครับก็สำหรับเอฟเฟกต์เปลวไฟนะครับ จะเหมือนกับความสามารถของ skill ที่1เพื่อนๆจะช่วยเพิ่มอัตราคีเป็น2เท่าอัตราเจาะเกราะ2เท่า damage ที่สร้าง 30% ต่อเอฟเฟกต์เผาไหม้ที่ติดบนตัวเป้าหมาย1อันนะครับสำหรับเอฟเฟกต์เผาไหม้นะครับปริมาณ damage ที่เป้าหมายได้รับเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น 10% นะสามารถทับซ้อนได้นะครับในส่วนของเลเวลไม้ตายของน้องยอนส่งผลต่ออะไรบ้างนะครับมันจะส่งผลต่อ 1 พลังโจมตีกับ2เอฟเฟกต์เผาไหม้ที่มอบให้แก่เป้าหมายนะก็สำหรับพลังโจมตีนะครับจะเริ่มต้นที่ 250% สูงสุดจะอยู่ที่ 400% ครับ debuff เผาไหม้นะครับเริ่มต้นที่ 2 อันแล้วก็สูงสุดจะเป็น 7 อันนะครับก็สำหรับตรงนี้เนี่ยจากที่ดูนะทั้งน้องยอนแล้วก็ อูแลกมาซิโนเนี่ยต้องบอกว่าทั้ง 2 ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นตัวที่ไม่จำเป็นต้องเปิดเอา ulti ก็ได้ ถ้าใครที่ไม่ได้คาดหวังจะใช้ ulti ปิดเกมนะครับแน่นอนว่าความสามารถที่เราดูเนี่ยมันยังไม่ครบทั้งหมดเพื่อนๆมันยังขาดวัตถุศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับในส่วนของวัตถุศักดิ์สิทธิ์ครับของอูแลกเนี่ยมันจะสามารถเพิ่มอัตราคีของตนเอง 50% ต่ออัศวินที่เสียชีวิตในสนามรบ 1 คนได้นะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าในสนามมีใครตาย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเราหรือฝ่ายศัตรูนะครับอูแลกเนี่ยก็จะได้อัตราคีเพิ่มขึ้น 50% ครับส่วนของน้องยอนนะครับเมื่อจบ turn ศัตรูและเริ่ม turn พวกพ้อง จะทำการมอบเอฟเฟกต์เผาไหม้จำนวน 1 อันให้กับศัตรูทั้งหมด ซึ่งจะอยู่นานเป็นเวลา 4 turn นะครับนอกจากนี้เอฟเฟกต์เผาไหม้ที่ติดบนตัวศัตรูทั้งหมด 1 อันนะครับยังจะช่วยเพิ่ม damage ที่อัศวินพวกพ้องสร้าง 3%แล้วก็ลด damage ที่ได้รับ 3%สามารถปรับใช้ได้สูงสุด 30%ครับก็ทั้งหมดนี้จะเป็นความสามารถของตัวละครใหม่ที่จะถูก Update เข้ามาทั้ง 2 ตัวนะครับสำหรับตู้ collabo นี้นะครับมันจะอยู่ 3 สัปดาห์หลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟวันที่ 31 เดือน 1 นะครับไปจนถึงวันที่ 20 เดือน 2 วันพฤหัสก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะและสำหรับ Colabo Tower of God นะครับมันจะมีฉายาพิเศษด้วยเพื่อนๆคู่ต่อสู้ที่ทำให้หัวใจเต้นแรง Return นะครับซึ่งฉายานี้นะครับเราจะได้จากสงคราม Final Boss สุดพิเศษ Colabo 7บาป X Tower of God ข้อมูลจาฮาร์ดที่จะเปิดในวันที่ 6 เดือน 2 พฤหัสหลังปิดปรับปรุงนะครับแล้วก็จะสามารถรับได้ถึงวันที่ 20 เดือน 2 ก่อนที่กิจกรรม Colabo Tower of God จะจบนะนั่นหมายความว่าบอสจาฮาร์เนี่ยมันจะยังไม่มาทันทีพรุ่งนี้นะมันจะมาอีกทีก็คือสัปดาห์หน้าเพื่อนๆและในส่วนของแพ็กเกจใหม่ครับบอกเลยว่าแพ็กเกจรอบนี้มาเพียบนะก็สำหรับใครที่สนใจแพ็คไหนนะครับก็ลองไปเช็คดูจัดกันได้นะแน่นอนว่าแพ็กเกจสนับสนุนพัฒนา 7 วันฉลอง collabo ก็กลับมาด้วยนะครับและอีกแพ็คหนึ่งนะครับที่ช่วงนี้ทีมงานเขาค่อนข้างขยันขายเนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจรีเลย์เพื่อนๆแพ็กเกจสุดยอดรีเลย์ฉลอง collabo step 1-9 นะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยมีตั๋วแบบจุกๆเลยครับก็ถ้าเพื่อนๆจัดครบนะครับจะได้ตั๋วอีก 20 40 50 ใบเพื่อนๆได้ตั๋ว collabo อีก 50 ใบเลยนะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสาย value นะครับก็ลองไปเช็คราคาแล้วก็จัดดูกันได้นะครับแน่นอนว่าถ้าเพื่อนๆเติมกับเรือชิโร่เนี่ยก็จะได้ราคาพิเศษด้วยนะต่อมากิจกรรมใหม่ครับสำหรับกิจกรรมแรกนะครับจะเป็นกิจกรรมเช็คชื่อ return เพียงแค่เพื่อนๆเช็คชื่อครบ 14 วันนะครับก็จะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดตรงนี้ได้นะของรางวัล 2 วันแรกเนี่ยจะเป็นตั๋วสุ่ม Gacha ตู้ collabo นะครับรวมแล้ว 30 ใบและวันอื่นๆที่เหลือเนี่ยก็จะแจกเป็นเพชรครับรวมแล้วอีก 70 เม็ดอย่าลืมไป login กันให้ครบ 14 วันด้วยนะอย่างที่ 2 ครับภารกิจสุดพิเศษ Return 7 บาป X Tower of God นะครับทำให้เสร็จครบ 5 ภารกิจนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถรับตั๋วเปิดตู้ Gacha ได้อีก 10 ใบนะครับและรางวัล final เนี่ยรอบนี้บอกเลยว่าโคตรเด็ดเพื่อนๆจะได้รับจูไวโอเลหรือว่าพระเอกของเรานะครับไปฟรีๆอีก 1 ตัวด้วยนะครับต่อมากิจกรรม Roulette Return นะครับก็ในส่วนของกิจกรรมรูเล็ตอันนี้ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรมากนะแต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือของรางวัลในกิจกรรมเพื่อนๆมันจะมีกล่องวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์อยู่ 1 กล่องตรงนี้นะครับและถ้าเพื่อนๆเคลียร์ครบ 8 รอบก็จะได้ costume ของจูไวโอเลฟรีนะครับอีก 1 ชุดนะในส่วนของกล่องสุ่มนะครับในรอบที่ 2 กับรอบที่ 6 เนี่ยมันก็จะสามารถสุ่มรับของรางวัล1อย่างจาก line up ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็รางวัลทั่วไปอื่นๆนะครับของกิจกรรมรูเล็ตก็จะมีตามนี้นะแล้วก็ต่อมาหอคอยแห่งกิจกรรมฝึกฝนกิจกรรม Return 7บาป X Tower of God นะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมไต่หอคอยนะครับก็กลับมาให้เล่นอีกครั้งนะสำหรับของรางวัลที่ได้เนี่ยก็จะมีตามนี้เลยเพื่อนๆ จะมีหอคอยพละกำลังสีแดงพลังชีวิตสีเขียวแล้วก็ว่องไวสีฟ้านะครับของรางวัลที่ได้เนี่ยมันก็จะแยกไปตามหอคอยด้วยนะโดยหอคอยที่สำคัญเนี่ยผมว่าคือสีแดงกับสีเขียวเพื่อนๆเพราะมันมีกล่องวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์ collabo อยู่นะแต่แน่นอนสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงเราต้องเล่นให้ครบทั้ง3หอคอยอยู่แล้วนะเพื่อนๆก็อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยนะครับบอกเลยว่าของรางวัลเนี่ยดีมากๆนะแล้วก็ต่อมากิจกรรมกล่องสมบัติเซอร์ไพรส์ของ Hawk นะครับก็กลับมาอีกครั้งนะกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมสุ่มง่ายๆนะครับอย่าลืมเข้ามาเล่นสุ่มกันทุกวันด้วยนะเพราะของรางวัลที่ได้มีวัตถุดิบเยอะมากนะครับรวมไปถึงเหรียญปลุกพลังแฝงแล้วก็เพชรด้วยนะรางวัลใหญ่เนี่ยผมว่าคือเพชร10 เม็ดเพื่อนๆและแน่นอนตัวละครใหม่มานะครับมันก็ต้องมาพร้อมกับชุด costume ด้วยครับซึ่งชุด costume รอบนี้บอกเลยว่าของอูแลกเนี่ยคือเท่มากเพื่อนๆนี่เลยนะครับแล้วก็ของน้องยอนเนี่ยก็น่ารักมากๆนะใครที่อวยนะครับอยากจะเอาไปใช้เล่นกันยาวๆเนี่ยผมก็แนะนำให้จัดไว้นะสำหรับชุด costume นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวละครเก่าทั้ง3ตัวนะครับก็จะมีชุดพิเศษเพิ่มเข้ามาด้วยจะเป็นธีมโจรสลัดนะครับส่วนชุดเก่าๆเนี่ยก็กลับมาขายด้วยเหมือนกันนะใครที่ขาดชุดของตัวละครไหนนะครับอยากจะจัดก็ไปจัดกันได้นะแล้วในส่วนของกิจกรรมเพชร Payback Return นะครับก็เหมือนเดิมนะของรางวัลที่ได้เนี่ยก็ตาม list ตรงนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆใช้เพชรครบ900ก็จะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดได้และรางวัลสุดท้ายจะมีกล่องวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์ collabo นะครับกล่องที่5อยู่ตรงนี้นะก็เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกทีนึงนะครับสำหรับกล่องวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์ collabo ได้จากคอนเทนต์อะไรบ้างนะครับอย่างแรกจะเป็นกิจกรรมรูเล็ตครับจะมีอยู่1กล่องแล้วก็กิจกรรมหอคอยนะครับจะมีอยู่2กล่องกิจกรรมเพชร Payback มี1กล่องนะครับแล้วก็สุดท้ายกิจกรรม Final Boss ข้อมูลจาฮาร์ดก็จะมีอีก1กล่องครับในส่วนของสงคราม Final Boss ข้อมูลจาฮาร์ดเนี่ยมันจะถูก Update เข้ามาในวันที่6นะเพื่อนๆต่อมากิจกรรมอัศวินเช็คชื่อนะครับก็จะมี2ตัวนะครับที่มาคอยต้อนรับเราในแต่ละวันนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัตถุดิบพัฒนา Return นะครับกลับมาอีกครั้งนะของรางวัลเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ line up ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะครับกิจกรรมสนับสนุนพัฒนาก็มีมาเหมือนเดิมเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ต่อมา Hawk Pass กิจกรรมครับสำหรับชุดใหม่ที่ถูก Update เข้ามาในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดของนาเซียนเพื่อนๆบอกเลยว่าชุดนาเซียนชุดนี้โคตรเท่นะส่วนชุดที่กำลังจะหมดเวลาเนี่ยจะเป็นชุดของซับนอกใครที่ยังไม่ได้จัดไว้อย่าลืมไปจัดกันไว้ด้วยนะส่วนสินค้า season นะครับชุดที่ถูกเพิ่มเข้ามาขายอีกครั้งเนี่ยก็จะเป็นชุดของน้อง DNA ครับมาพร้อมกับอีโมจิของนานาชิแล้วก็ roxy นะ โอเค Hawk Pass เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับรายละเอียดอันนี้เดี๋ยวผมก็ข้ามเลยละกันกิจกรรมต่อสู้สัปดาห์นี้ก็จะมีเพียงแค่ rerun การฝึกพิเศษอัศวินศักดิ์สิทธิ์ลีโอเนสนะครับอย่าลืมไปบรรลุกิจกรรมให้ครบ 100% เพื่อรับเพชรเพิ่มเติมอีก2เม็ดด้วยนะ ต่อมา Update ระบบนะครับ ปรับปรุงเกี่ยวกับการเปลี่ยนธีมลงเตรียมนะครับ อันนี้เนี่ยก็เหมือนเขาเปลี่ยนให้แบบใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการปรับปรุงการแสดงไอคอนกิจกรรม PVP นะครับ ว่าช่วงเวลานี้มันกำลังดำเนินอะไรอยู่นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยมันเป็นศึก Chaos ใช่ป่ะ มันก็จะเปลี่ยนเป็นรูป Chaos แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีการปรับปรุงฟังก์ชันความสามารถ Chaos กลุ่มดาว อันนี้เขาก็มีอธิบายในสารจากผู้พัฒนาไปแล้วนะ ปรับปรุงรูปแบบไอคอนเปลี่ยนทีมนะครับ ก็สำหรับศึกราชาเทพอสูรนะครับ จากเดิมเนี่ยมันจะต้องกดตรงนี้ใช่ป่ะซ้ายบนมันเห็นยากนะ ส่วนของใหม่เนี่ยก็คือ 1 เพื่อนๆสามารถกดจากปุ่มด้านขวาบนตรงนี้นะครับ ที่เขียนเป็นรูป B แล้วก็เป็นลูกศรด้านขวานะครับ หรือจะมาคลิกที่แถบด้านล่างตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเพื่อนๆอันนี้ดีนะ ถือว่าสะดวกเลยนะครับ นอกจากนี้ไอคอนเปลี่ยนทีมระหว่างต่อสู้เนี่ยก็จะสื่อความหมายที่ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยนะครับ มันก็จะบอกเลยนะครับว่าจะเปลี่ยนไปเป็นทีม A หรือว่าทีม B นะครับ ส่วนฟังก์ชันดวงตาปีศาจบาลอนะครับ ก็จะมีการ Update ด้วยเช่นเดียวกัน จะทำให้เราสามารถกดดู stat ได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะ ก็ที่เพิ่มเข้ามานะครับ จากที่ดูตรงนี้เนี่ยก็คือมีเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันแล้วก็พลังชีวิตเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ดีนะ ตรวจสอบง่ายเลยนะครับ นอกจากนี้จะมีการเพิ่มฟังก์ชันอำนวยความสะดวกในหน้าจัดทีมด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้มันเหมือนดีมากเลยเพื่อนๆ คือเขาจะเอา หน้าจัดทีมของคอนเทนต์ที่ใช้ทีมในแถบผจญภัยทั้งหมดออกนะครับ แล้วก็จะทำการเพิ่มปุ่ม list team ขึ้นมาแทน ซึ่งเมื่อเรากด list team ขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็สามารถมา set up ทีมที่ต้องการตรงนี้ได้เลยนะ และเวลาที่เราอยากจะใช้ทีมอะไรเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถกดที่ปุ่มเลือกทีมสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มปุ่มไปยังหน้า Discord ทางการในหน้าหลักนะครับ <laughs> อันนี้ก็เพิ่มมาอีก1อันนะ และอื่นๆครับ หลักๆเลยเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยน stat ของตัวละคร Colabo Tower of God ตัวเก่านะครับ โดยทั้ง 3 ตัวในรอบนี้เนี่ยที่ได้รับการ buff ก็คือ stat พื้นฐานเพื่อนๆ ได้แค่ stat พื้นฐานเท่านั้นนะ ความสามารถเอกลักษณ์ skill ไม้ตายทุกอย่างเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีเปลี่ยนนะ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลกิจกรรม Colabo ที่จะเข้าเกมในวันพรุ่งนี้นะครับ โอ้โห บอกเลยว่ายาวยาวโคตรๆนะ ยาวโคตรๆสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาทิ้งไว้ได้นะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้สุ่ม Gacha แน่นอนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
揺られて何も考えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩む。